สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพจเต๋าฟอร์ดแต่งจัดเต็มนะครับวันนี้เต๋าจะพามาชมวิธีการส่งมอบรถนะครับวันนี้จะส่งมอบรถของพี่มีนาแล้วก็พี่เป็ดนะครับ FC จากสตูลนะครับผมวันนี้ส่งเป็นตัวสิบประตูรุ่นขายดีเป็น XLS นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนและมาสัมภาษณ์เจ้าของรถกันนะครับผมสวัสดีครับพี่เป็ดพี่มีนาครับสวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถที่เจอเมื่อวานมาดูรถแล้วเนาะพี่เนาะเป็นไงบ้างครับ
เอ่อเกินเป้าครับที่จริงก็ติดตามติดตามคุณเต๋านี่จากจาก
เกินเป้า
YouTube นะครับก็ก่อนนอนก็ดูทุกคืน
ครับครับ ครับ
นะครับก็ แล้วก็ตัดสินใจนะครับแล้วก็ทางแฟนก็โอเคด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็เบื้องต้นก็คือว่าพอดูในใน YouTube ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ครับ
นะครับแต่พอมาพอมาดูแบบสัมผัสดูของจริงนะครับก็
สวยเลยใช่ไหมโอเค
เกินร้อยสวยเลยครับ เกินเกินเกินที่นึกไว้
ก็ อ่าครับผม
ครับแล้วก็แล้วก็ทางเต๋าเองก็ในส่วนของ Ford เองก็ให้การบริการแบบดีเยี่ยมมากครับ
โอเคสำหรับสำหรับพี่มีนาบ้างครับผม
ประทับใจมาก
เอ่อดีใจค่ะที่ ได้มาเจอกันวันรับรับรถนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแฟนก็ดูอยู่แล้วก็เอ่อพลอยดูไปด้วย
ครับ
แล้วก็มาเจอของจริงก็เกินคาดค่ะ ขอบคุณที่ให้บริการเป็นอย่างดีค่ะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวดูรถคันนี้นะของพี่เป็ดนะครับพี่เป็ดแต่งอะไรบ้างครับพี่
แต่งอะไรบ้างเหรอที่จริงก็ไม่เยอะนะเพราะว่าเดิมเดิม
ไม่เยอะนะครับพี่
Ford เนี่ยก็คือสวยอยู่แล้วนะครับก็มีในส่วนของอ่าแม็กกับล้อ
ครับ ครับ
นะครับ
ขอบยี่สิบเนาะพี่อ่าขอบยี่สิบ
อ่าขอบขอบยี่สิบครับแล้วก็
ซุ้มล้อซุ้มล้อนะพี่เนาะ
อ่าซุ้มล้อครับแล้วก็
อ่า
ที่เหลือก็เกือบจะไม่นะเป็น option ที่เสริมขึ้นมาก็มีส่วนของด้านหลัง
ครับ
นะครับ นี่ก็ก็ประมาณนี้เลย
นี่ครอบท้ายเนาะพี่เนาะอันนี้
ใช่ครอบท้าย
อันนี้ดูตามคลิปใน YouTube เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับตามนี้เลยครับ
อ่า
แล้วก็มี ก็มีคิ้วเหรอเขาเรียกอ่าคิ้วล้อมีคิ้วล้อคิ้วล้อแล้วก็ล้อแล้วก็แม็ก
คิ้วล้อคิ้วล้อนะครับอ่า อ่าแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับพี่ข้างในจะมีเป็นเป็นเป็นเบาะหนังด้วยนะครับเบาะหนังอันนี้ของพี่เลือกเป็นสีน้ำเงินด้วยเนาะ
สีน้ำเงิน
อ่าพี่เป็ดเลือกสีน้ำเงินด้วยเพราะอะไรครับพี่
เอ่อพอลูกสาวนะครับ
ลูกสาวอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยนะครับพี่อ่า
ลูกสาวอ่าลูกสาว นี่นะอ่าประมาณนี้นะครับ
อ่า นี่ครับรอๆเลย
นิดนึง นะครับ
อ่าเนี่ยฮะ
นี่
เพราะว่าแบบที่ส่งไปให้จะเป็นสีแดงเนาะพี่เป็ดเนาะ
สีแดงสีแดงใช่ครับ
อ่า อันนี้ก็ส่งส่งมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
ก็ได้ ได้ตามใจ ที่ลูกค้า ทางผมแจ้งไปทุกอย่างนะครับแต่ว่าพอแต่งออกมาก็คือเกินเกินเป้า
ครับ ครับ ครับผมโอเคเดี๋ยวเชิญด้านหน้าครับพี่โอเค
นะครับ
เดี๋ยวให้พี่เป็ดอธิบายเรื่องรถฟอร์ดนิดนึงเห็น Next Gen Ranger พี่เคยขับ Next Gen Ranger ไหมครับ
อ่าผม
เคยขับมาบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย Ranger Ford ยังไม่เคยขับเลย
ใช่ผมเล่นรถคลาสสิก
อ๋อคลาสสิก
เล่นรถคลาสสิกอยู่ของ Mazda Proceed นะครับแล้วก็ของแฟนก็ใช้ใช้รถเก๋งอยู่
ครับ อ่า อ๋อเห็นรถแล้วเก่ามากเลยนะครับเป็นรุ่นเก่าเลยนะครับเป็นรุ่นเก่าแบบเก่ามากเลยนะครับก็เห็นรถฟอร์ดแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
<laughs> เก่า ครับครับ ก็ที่จริงก็เบื้องต้นก็ติดตามทางแม็กนั่นแหละ
อืม
เมื่อเมื่อปีก่อนนู่นนะครับนั่นแหละก็ก็ติดตามก็แม็กคาอยู่นะครับแล้วก็แต่ว่าก็มาก็มาจบด้วยเต๋า
แม็กคาแม็กคา อ่าใช่ครับถูกต้อง
มาจบด้วยเต๋าแล้วก็รุ่นนี้เลย <laughs> ประมาณนี้ครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวขอให้พี่เป็ดนะครับแล้วก็พี่มีนานะเดี๋ยวให้สัมภาษณ์นิดนึงนะครับอ่าบริการแล้วก็อ่าแนะนำฟอร์ดโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ว่าบริการยังไงบ้างครับพี่
ก็ที่จริงแล้วก็โดยเส้นทางที่เรามาเราเราเรานั่งเครื่องมานะครับนั่งเครื่องมาแล้วก็มาที่นี่แล้วก็เส้นทางการมาเนี่ยก็ถือว่าแบบ
ครับ ง่ายเนาะพี่เนาะเออ
ไม่ไม่ไกลเกินนะครับแล้วก็อยู่อยู่โซนที่ ไม่ไม่ต้องซับซ้อนอะไรเยอะนะครับพอมาก็
อ่า
ประทับใจแรกก็คือการต้อนรับนะครับด้วยรอยยิ้มแล้วก็สถานที่อะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เชิญพวกผมเนี่ยคือเข้าไปด้านในก็มีการบริการเรื่องกาแฟกาแฟอะไร
ครับเต็มอิ่มเลยนะพี่เนาะเต็มอิ่มเลยนะ
ต่างๆแต่ว่า เต็มอิ่มครับแล้วก็สะอาดแล้วก็ดูดีแล้วก็
อืม
บริการดีเยี่ยมครับลูก ครับ
โอเคครับอ่ะพี่มีนาบ้างนะครับพี่
ของพนักงานครับ
ค่ะก็ประทับใจตั้งแต่แรกอะนะคะ ตั้งแต่เริ่มว่าจะดูรถให้แฟนอะนะคะ แล้วก็ทักไปหลายโชว์รูมมากหลายหลายหลายที่อะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครตอบกลับ แต่ว่าพอทักมาที่ที่น้องเขาเนี่ยนะคะ ก็ตอบกลับแบบว่าเร็วทันใจแบบว่าอยากรู้อะไรก็ก็ได้รู้หมดอะนะคะ ถึงอันนี้ก็เลยบอกว่าเอ่อแฟนบอกว่าคนนี้แหละใช่ เดี๋ยวเราจะไปหากัน ก็
เจอกันนะลูก
ประทับ ประอะไรนะเจอกันมาดับรถค่ะ
เจอกันวันรุ่นนะ
ใช่ใช่ชอบคำนี้มากตอนที่ดูแล้วบังคับเราหรือไม่อ่ะที่ต้องมา ก็ก็ใช่อะค่ะ ใจคือใจมันอยากมาอยู่แล้ว ก็เลยได้ได้มาเจอแล้วก็ประทับใจมากๆอะนะคะ ตั้งแต่บอกว่าเราเราลงตรงไหนหาที่พักให้แล้วก็มาที่โชว์รูมบริการดีเยี่ยมค่ะ ขอบคุณที่ที่ ที่บริการเป็นอย่างดีแล้วก็คิดไม่ผิดอะนะคะ ที่ที่ที่เลือกที่เนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยังไงก็ขอบคุณพี่มีนาแล้วก็พี่เป็ดด้วยนะครับที่ไว้วางใจเต๋าฟอร์ดเนาะก็เดี๋ยวมีโอกาสหน้ายังไงเดี๋ยวก็ออกรถใหม่ด้วยกันอีกรถอ่ะเดี๋ยวรอ Raptor นะพี่เนาะ Raptor เนาะโอเคลุ้น
ครับครับครับ
Raptor นะครับใครซื้อรถฟอร์ดตอนนี้ลุ้น Raptor เต็มตัวเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มีนาแล้วก็พี่เป็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดินทางกลับสตูลเดี๋ยวเที่ยวกันก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปกับรถของพี่มีนาและพี่เป็ดครับ DBL XLS ใครสนใจก็ติดต่อเต๋าฟอร์ดนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ